สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่รักทุกท่านนะคะวันนี้พบกับครูอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ครูจะพาทำขนมไทยโบราณค่ะเป็นขนมสัมปันนีละลายนะคะซึ่งสามารถที่จะละลายในปากได้นะคะถ้าลักษณะที่เราทำถูกต้องนะคะความอร่อยนะคะจะซาบซ่านไปทั่วปากเลยค่ะส่วนผสมนะคะของครูก็จะมีนะคะแป้งมันค่ะแป้งมันนะคะนำไปคั่วให้สุกนะคะ200 กรัมค่ะน้ำตาลทรายนะคะครึ่งถ้วยหัวกะทิสดนะคะ3/4ถ้วยเกลือ1หยิบมือและสีผสมอาหารค่ะถ้าใครไม่สะดวกในส่วนผสมที่ครูบอกไปนะคะนักเรียนสามารถที่จะซื้อแป้งของครูได้นะคะเป็นแป้งสัมปันนีค่ะซึ่งครูจะมีนะคะมีส่วนผสมไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมสูตรนะคะค่ะอ๋อครูยาให้ดูนะคะมีทั้งน้ำตาลและแป้งใช่ไหมคะมีทั้งน้ำตาลและแป้งแล้วก็สูตรใช่ไหมคะค่ะนะคะเมื่อนักเรียนทำขนมเสร็จนะคะนักเรียนจะต้องนำไปอบควันเทียนนะคะครูมีเทียนอบด้วยใช่ไหมค่ะครูมีเทียนอบจำหน่ายให้ด้วยนะคะเป็นเทียนอบของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยค่ะส่วนที่นักเรียนจะต้องใช้นอกเหนือจากสูตรแล้วนะคะนักเรียนจะต้องใช้พิมพ์ค่ะเป็นพิมพ์กดสัมปันนีนะคะค่ะเป็นพิมพ์กดอัดสัมปันนีนะคะหาซื้อได้ในร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะมีหลายแบบให้เลือกนะคะเราเลือกเอาแบบที่เป็นดอกเล็กๆหน่อยนะคะค่ะจากนั้นเรามาลงมือทำขนมสัมปันนีเลยค่ะค่ะครูยาก็จะนำกระทะนะคะมาตั้งนะคะแล้วเราก็จะนำแป้งมันลงใส่ไปค่ะ2ถ้วยนะคะจากนั้นเราก็จะคั่วแป้งมันนะคะเราจะคั่วด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะค่ะคั่วไปเรื่อยๆนะคะค่ะจนกว่าแป้งมันเนี่ยจะสุกนะคะวิธีที่จะดูแป้งมันสุกดูได้อย่างไรนะคะแป้งมันเขาก็จะเบานะคะจะเบาขึ้นค่ะแป้งมันก็จะเบาขึ้นนะคะค่ะจากที่หนักๆก็จะเบาขึ้นแล้วก็ฟุ้งกระจายแล้วก็เราจะใช้มือนะคะใช้มือของเราเนี่ยนะคะหยิบลงไปค่ะแล้วกำดูถ้าแป้งมันยังกำได้แบบนี้นะคะมือไม่ต้องใส่ถุงมือนะถ้ายังกำได้ขนาดนี้นะคะแสดงว่าแป้งเรายังมีความชื้นอยู่ยังไม่สุกนะคะแต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนหยิบแป้งมันไปแล้วอุ้ยร้อนต้องปล่อยอย่างนี้นะคะหรือกำไม่ได้แล้วต้องปล่อยแบบนี้เลยนะคะแสดงว่าแป้งมันของนักเรียนสุกแล้วแน่นอนนะคะเมื่อแป้งมันสุกแล้วทำยังไงเอาละเทใส่ภาชนะไว้ค่ะ ค่ะนำไปเทใส่ภาชนะไว้นะคะไปเทไกลๆก็ได้ค่ะมันฟุ้งนะคะ ค่ะเพราะแป้งมันจะเบามากนะคะตอนนี้นะคะเทใส่ไว้นะคะเพื่อให้แป้งมันเขาเย็นตัวนะคะจากนั้นนำกระทะมาเลยค่ะครูยา นำกระทะมาเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะ มาทำการเคี่ยวหัวกะทิค่ะ นะคะเราจะใช้หัวกะทิที่ครูบอกนะคะเราจะใช้หัวกะทิอยู่ที่3/4ถ้วยค่ะส่งหม้อขึ้นมาสูงๆนะคะค่ะนักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ เราจะใช้หัวกะทิอยู่ที่3/4ถ้วยนะคะและน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายก็ ครึ่งถ้วยค่ะเกลือป่นค่ะหยิบหนึ่งค่ะหยิบมือหนึ่งค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะจากนั้นนะคะ ค่ะเปิดไฟแรงนะคะแล้วนักเรียนก็คนค่ะคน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  นะคะเปิดไฟแรงแล้วก็คนคนคนให้น้ำตาลละลายนะคะค่ะ ช่วงที่เราเปิดไฟแรงเนี่ยคนให้น้ำตาลละลายนักเรียนคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ค่ะเห็นไหมคะตอนนี้ครูเขาก็ คนไปนะ คนไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะเพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะเมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วนักเรียนจะสังเกตนะคะ จะสังเกตได้นะคะว่า หัวกะทินะคะที่เราใส่ลงไป ในกระทะเนี่ยนะคะ จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆฟูขึ้นนะคะค่อยๆฟูขึ้นโดยที่เขาจะเดือดนะคะเขาจะเดือดเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะรอบๆด้านข้างนะคะ ค่ะเขาจะค่อยๆเดือดอันนี้สำคัญนะคะ การคั่วแป้งก็สำคัญถ้านักเรียนคั่วแป้งมันไม่สุกนะจะไม่ละลายในปากนะคะและการทำ น้ำกะทิตรงส่วนหัวนี่ก็สำคัญนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนนะคะไม่ทำตามขั้นตอนที่ครูบอกนะคะจะเกิดปัญหาตอนที่เราอัดขนมนะคะแล้วขนมก็จะตกทรายหรือแข็งเกินไปและก็ไม่อร่อยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ขนมสัมปันนีละลายทำยากไหมทำยากค่ะเพราะปัจจุบันนี้แทบจะหาคนทำเป็นไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นครูจะสอนให้ละเอียดเลยนะคะนักเรียนจดจำให้ดีดูซ้ำหลายๆรอบก็ได้จะได้ทำกันเป็นนะคะจะได้มีขนมอร่อยๆไว้รับประทานนะคะแล้วสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะอย่างน้อยที่สุด7วันขึ้นไปค่ะถึง15วันเลยทีเดียวนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ วิธีที่เราจะเก็บไว้ได้นานก็อยู่ที่น้ำกะทินี่แหละค่ะนะคะการทำน้ำกะทิสำคัญนะคะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะเห็นไหมคะเขาจะเดือดเป็นฟองนะคะยิบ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 ขึ้นมานะคะรอบๆนะคะครูใช้หัวกะทินะคะเพราะฉะนั้นจะสังเกตง่ายนะคะจะสังเกตง่ายนะคะ ค่ะเขาก็จะเดือดขึ้นมาข้างๆนะคะ รอบๆข้างๆแล้วเขาจะฟูเข้าไปตรงกลางค่ะเห็นไหมคะ เดือดเข้าไปตรงกลางนะคะแล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาค่ะฟูขึ้นมาฟูขึ้นมานะคะ ค่ะลักษณะเขาจะฟูขึ้นมาเห็นไหมคะเป็นฟองทั่วกระทะที่เราถึงขอบเลยนะคะจากนั้นทำยังไง ให้นักเรียนเบาไฟลงครั้งที่หนึ่งค่ะแล้วก็คน นะคะ ค่ะคนให้กะทิเขายุบตัวลงไปค่ะ นี่คือครั้งที่หนึ่งนะคะค่ะต่อไปนะคะนักเรียนก็เปิดไฟขึ้นมาใหม่ค่ะเปิดไฟขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กะทิเขาเดือดอีกค่ะนะคะให้เขาเดือดนะคะ แล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาค่ะฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาจนกระทั่ง รอบขอบนะคะรอบขอบ น้ำหัวกะทิที่เราใส่ไปเลยนะคะตรงกระทะนะคะเห็นไหมคะ ฟูขึ้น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 ขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นมานะคะเห็นไหมคะเราจะเห็นเขาฟูสูงขึ้นมานะคะจนกระทั่งสุดขอบแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็เบาไฟลงค่ะนะคะแล้วก็ ใช้ไม้พายนะคะคนให้เขายุบตัวลงไปค่ะ ครั้งที่สองนะคะวิธีนี้จะทำให้เรียนเก็บขนมไว้ได้นานแล้วขนมก็จะอร่อยด้วยนะคะ ค่ะเอาละค่ะเปิดไฟขึ้นมาค่ะครั้งที่สามนะคะครั้งที่สาม นักเรียนดูซ้ำให้เข้าใจนะจะได้ทำได้นะคะขนมนี้ใครทำได้ครูถือว่าเก่งมากแสดงว่ามีความ สังเกตนะคะเป็นคนที่มีทักษะในการทำขนมไทยทีเดียวค่ะฟูขึ้นมาครั้งที่3นะคะเห็นไหมคะ ค่อยๆฟูขึ้นมานะคะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ขอบนะคะจนกระทั่งขอบ นะคะ ขอบของหัวกะทินะคะฟูกระจายเท่ากันแล้วนะคะ ค่ะครั้งที่3เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ คนนะคะ ให้กะทิเขายุบตัวลงไปเป็นครั้งที่3นะคะ ค่ะเขาก็จะค่อยๆข้นขึ้นมาเห็นไหมคะเขาจะค่อยๆข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เอาล่ะค่ะครั้งที่4ค่ะเปิดไฟขึ้นมาค่ะ สังเกตดีๆนะคะครั้งที่4แล้วนะค่ะกะทิเขาจะค่อยๆฟูขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขั้นตอนที่ครูสอนนี้เป็นขั้นตอนที่ละเอียดนะคะให้นักเรียนทำความเข้าใจดีๆแล้วนักเรียนจะทำขนมไทยได้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเลยค่ะ เอาละค่ะฟูขึ้นมานะคะฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาจนกระทั่งนะคะฟองที่ฟูขึ้นมานี่นะคะรอบขอบชิดแล้วนะคะชิดขอบกระทะแล้วนะคะเห็นไหมคะเราจะเห็นฟองเขาหนืดขึ้นนะคะเราก็ปิดไฟห้ามคนนะคะปิดไฟแล้วห้ามคนยืนดูเฉยๆยิ้มไปยิ้มมานะคะ ค่ะแล้วก็คิดในใจนะคะภาวนาว่าจงสำเร็จ จงสำเร็จค่ะ รับรองค่ะทำจิตใจให้สบายๆนะคะร่มๆเข้าไว้ขนมไทยนะคะต้องใจเย็นๆค่ะเห็นไหมคะฟองเขาค่อยๆยุบตัวลงเองโดยที่เราไม่ต้องคนนะคะอันนี้คือครั้งที่4นะ ครูสอนมาถึงขั้นตอนนี้แล้วมีท่านใดไม่เข้าใจบ้างคะนะคะถ้าท่านใดไม่เข้าใจนะคะสามารถที่จะ กดแอดเพื่อนแอดไลน์ครูได้นะคะที่เบอร์ 0980142609 หรือจะซื้อแป้งครูได้นะคะค่ะ นะคะที่เบอร์ที่ครูให้นะคะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนดูด้านข้างเห็นไหมขอบด้านข้างค่ะเดี๋ยวครูยาเขาจะ ค่ะเขาจะกวาดมาให้ดูนะใช้ไม้พายกวาดมาให้ดูนะคะเห็นไหมคะเขาจะข้นนะคะห้ามคนนะคะตอนนี้ห้ามคนนะคะเห็นไหมคะทีนี้เราจะยกไปวางไว้ให้เย็นค่ะ นะคะปิดไฟแล้วยกไปวางไว้ให้เย็นนะคะโดยที่ไม่ต้องถ่ายเทภาชนะวางไว้อย่างนั้นละค่ะ ให้เขาเย็นนะคะเมื่อเขาเย็นแล้วนะคะเราก็จะเทนะคะเทใส่ ภาชนะเข้ามาตรงกลางค่ะค่ะเราก็จะเทใส่ภาชนะนะคะ ค่ะลักษณะของเขาครูยาเอาให้นักเรียนดูสิคะเขาจะข้นนะคะ เห็นไหมคะลักษณะของเขาจะข้นนะคะค่ะนี่คือเย็นแล้วนะคะค่ะกะทิเมื่อสักครู่ที่เราทำนะค่ะครูทำเป็น2ส่วนส่วนนี้ครูทำให้เย็นแล้วนะนักเรียนสามารถทำกะทิเนี่ยเก็บไว้ได้นะคะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้นะเมื่อนักเรียนจะใช้เมื่อไหร่นักเรียนก็เอามาผสมกับแป้งนะผสมกับแป้งมันที่เราคั่วไว้แป้งมันที่คั่วไว้นักเรียนจะทำเป็น2เท่า3เท่าที่ครูให้ก็ได้นะ หรือกะทิเนี่ยจะทำเป็น2เท่า3เท่าก็ได้เมื่อเวลาจะใช้แล้วก็นำมาผสมกันนะคะค่ะ เอาละครูจะสอนต่อไปค่ะทีนี้นะคะ ค่ะครูจะสอน2วิธีนะคะวิธีแรกนะคะก็คือนะคะ ค่ะตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะนะคะครูจะตักนะคะ ค่ะครูจะตักนะคะเห็นไหมครูตักน้ำกะทินะคะใส่ลงไป1ช้อน นะคะ แล้วก็2ช้อน ค่ะ นะคะจากนั้นครูจะผสมสีนะคะครูจะให้สีชมพูอ่อนๆนะคะครูจะให้สีชมพูอ่อนๆนิดนึงนะคะ ค่ะครูจะให้สีชมพูอ่อนๆนิดนึงแล้วเราก็ จะละลายสีนะคะ ค่ะสีชมพูอ่อนๆเราก็จะละลายสีค่ะนี่นะคะครูจะผสมสีชมพูไปนิดนึงค่ะ ค่ะพอละลายสีแล้วนะคะครูก็จะตักแป้งใส่นะคะ ค่ะเอาละ นะคะ ค่ะนักเรียนดูนะคะ ค่ะครูจะตักแป้งใส่เห็นไหมคะ1ช้อนพูนๆเลย นะคะ แล้วเขาจะร่อนนะคะร่อนแป้งลงไป ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำกะทินะคะ2ช้อนแป้ง1ช้อนนะคะดูนะคะวิธีที่1นะคะ ค่ะนักเรียนผสมออกมานะคะ ค่ะผสมออกมาลักษณะแป้งของนักเรียนที่ผสมคลุกเคล้ากันออกมาเป็นยังไงตะล่อมเข้าไปค่ะตะล่อมแป้งเข้าไปนะคะค่ะ ค่ะนั่นก็คือน้ำกะทิเราใส่2ช้อนใช่ไหมแป้ง1ช้อนใช่ไหมเห็นไหมคะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแป้งเราเป็นยังไงคะแป้งเราเหลวใช่ไหมคะ ค่ะถ้านักเรียนเจอลักษณะนี้นักเรียนก็เพิ่มแป้งนะคะการเพิ่มแป้งเพิ่มทีละนิดนะคะค่ะครูจะเพิ่มไปแค่ครึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ ค่ะ ค่ะครูเพิ่มไปแค่ครึ่งช้อนเท่านั้นนะคะค่ะ ก็ร่อนใส่ไปนะคะเพิ่มครึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ ค่ะเรียนต้องค่อยๆทำนะ ขนมสัมปันนีที่ครูบอกนะว่าถ้าใครทำได้สำเร็จสามารถทำขนมไทยได้ทุกชนิดเลย นะคะนี่ค่ะครูเพิ่มเข้าไปนะแล้วนักเรียนสังเกตดูเห็นไหมคะแป้งเขามีความหนืดแล้วนะคะแป้งเขามีความหนืดแล้วนะคะ ความหนืดนะคะความหนืดในลักษณะนี้นะคะก็คือลักษณะที่ นะคะลักษณะที่พอเรากดลงไปแล้วเนี่ยเขาจะติดภาชนะติดไม้พายนะคะ ค่ะ ค่ะลักษณะสัมปันนีนี้ถ้าเราไปกดใส่พิมพ์นะคะก็จะติดพิมพ์ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องค่อยๆทำนะครูก็เพิ่มแป้งเข้าไปอีกครึ่งช้อนค่ะ ค่ะครูค่อยๆใส่แป้งนะ ค่ะค่อยๆใส่แป้งแล้วครูก็สังเกตไปด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็สังเกตขนมเราไปด้วยนะที่เราผสมอยู่นะคะ ค่ะลักษณะเป็นยังไง คือหลังจากที่เราผสมไปแล้วเนี่ยเราวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งแป้งเขาจะอิ่มตัวนะคะเขาก็จะไปอิ่มกะทินะคะอิ่มกะทิเพราะฉะนั้นแป้งเขาจะแห้งแล้วเขาค่อยๆแข็งขึ้น นะคะเมื่อนักเรียนทำไปแล้วเนี่ยนักเรียนอย่าคิดว่าอ๋อทำแล้วใช้ได้เลยยังค่ะ นะคะสำหรับขนมสัมปันนีแล้วนะคะนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะ ค่ะเนี่ยเมื่อเราทำไปแล้วนะค่ะครูก็จะ คลุกแป้งนะคะครูก็จะคลุกแป้งให้ทั่วนี่ค่ะเห็นไหมครูกดแป้งลงไปเห็นไหมคะ ค่ะลักษณะนี้นี่ก็คือแป้งเขาน่ะเข้าไปอยู่ในตัวของกะทิแล้วแต่เขายังไม่อิ่มตัวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวางพักไว้ก่อน การที่เราวางพักไว้เนี่ยนักเรียนอย่าวางพักไว้แบบนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ย นะคะคลุกแป้งลงไปด้วยนะคะค่ะร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ ค่ะ นะคะเราจะ ค่ะเวลาที่เราวางพักไว้อย่าให้โดนลมนะคะแต่เราจะคลุกแป้งเขาไว้นะคะ ค่ะ เราจะคลุกแป้งเข้าไว้แบบนี้นะคะ ค่ะเห็นไหมคะครูจะคลุกแป้งไว้แบบนี้ นะคะแล้วครูก็จะเก็บใส่ภาชนะไม่ให้โดนลม นะคะค่ะต่อไปค่ะครูจะผสมให้ดูอันนี้แบบเหลวนะคะต่อไปครูจะผสมแบบแข็งให้ดูนะคะ ค่ะครูใส่ น้ำกะทิลงไป1ช้อนค่ะทีนี้แล้วครูก็ตักแป้งใส่นะคะ นะคะ1ช้อนครึ่งพูนๆ2ช้อนนั่นแหละค่ะครูผสมลงไป เอาล่ะทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนผสมแบบนี้ นะคะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูนะเกิดอะไรขึ้น เมื่อสักครู่นักเรียนเจอแป้งเหลวใช่ไหมต่อไป เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ถ้าเรียนผสมไปเจอแป้งแข็งค่ะ แป้งแห้งแข็งเป็นผงนะคะแป้งแห้งแข็งเป็นผง ค่ะนักเรียนจะทำอย่างไร นะคะเจอแป้งแห้งแข็งเป็นผงแบบนี้เลย นะคะ ค่ะ นักเรียนก็ นี่ค่ะ อย่างที่ครูบอกใจเย็นๆนะคะเราก็จะตักกะทินะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเนี่ยเห็นไหมครูใส่ลงไปนิดเดียวนะคะจากนั้นเราก็ผสมเข้าไปค่ะ ค่อยๆผสมเข้าไปนะคะ ค่ะเราก็ค่อยๆคลุกไปนะ ค่อยๆคลุกไปจนแป้งเขามีลักษณะหนืดนะคะ หนืดนุ่ม นะคะค่ะ แล้วครูก็กดแล้วก็บี้ไปเนาะบี้ไปค่ะ ให้แป้งเขาอิ่มตัวกับกะทินะคะ เอาละ ใส่เข้าไปอีก คลุกไป นักเรียนค่อยๆสังเกตนะคะค่อยๆดูนะ การทำขนมสัมปันนีนี้ นะคะเป็นขนมที่ทำยากไหม เทคนิคเยอะค่ะ เทคนิคเยอะ ค่ะต้องเป็นคนที่มีความสามารถและการสังเกตพอสมควรนะคะถ้าเรียนทำได้จงภูมิใจตัวเองเถอะเก่งมากนะคะ ค่ะ กว่าที่ครูจะทำขนมนี้ได้ครูทำมาตั้งแต่เด็กนะ ครูทำมาตั้งแต่เด็กๆเลย ค่ะ แล้วก็ทำไปวัด ถามว่าผิดพลาดไหม ทุกครั้งที่ไป นะคะ คุณแม่จะให้ทำล่วงหน้า7วันก็คือจะไปวันอาทิตย์หน้าใช่ไหมเริ่มทำวันอาทิตย์นี้แหละค่ะ <laughs> เริ่มทำวันอาทิตย์นี้เลย เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าทำครั้งเดียวไม่สำเร็จครูต้องทำนะแล้วก็แก้ทำแล้วก็แก้ทำแล้วก็แก้ ค่ะแล้วก็จับเทคนิคให้ได้โดยท่านไม่ได้สอนแบบนี้นะ ท่านให้คิดเอาเองค่ะ ท่านสอนให้ทำแล้วท่านให้คิดเอาเองครูก็นำมาสอนนักเรียนนี่แหละเห็นไหมครูก็ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็สอนให้นักเรียนคิดนี่แหละ ครูสอนแบบละเอียดเลยนะแล้วครูคิดว่านักเรียนก็คงจะทำได้เหมือนครูครูใช้เวลาฝึกฝนในการทำขนมสัมปันนีละลายเนี่ยใช้เวลาอยู่5ปีค่ะ5ปีเลยกว่าจะจับเทคนิคการ ต้ม หัวกะทิได้เทคนิคการ เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มา แป้งอ่ะเทคนิคการคั่วแป้งได้แล้วก็เทคนิคการทำ เนี่ยค่ะเทคนิคการทำแป้งให้หนืดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เอาละครูยาลองกดให้นักเรียนดูนะคะ เนี่ยบางทีคิดว่าหนืดนี้ใช้ได้แล้วหนืดนี้แข็งไปค่ะหนืดแบบนี้แข็งไปนะคะค่ะเวลากดขนมออกมาแล้วเนี่ยขนมนักเรียนเนี่ย จะไม่อร่อยนะคะ ค่ะ ก็คือ จะติดเพดานนะคะจะติดเพดานเวลาทานคือเขาหนืดไป นะคะ เขาหนืดไป นั่นก็คือเราต้องผสมให้เขาเหนียวแล้วเดี๋ยวเราโรยแป้ง ค่ะ นะคะ มีหลายวิธีเห็นไหมคะเหนียวใช่ไหมคะน่ะติดนิ้วเห็นไหมคะติดนิ้วครูยา นะคะเรียบร้อยแล้วครูจะให้ดูนะเหนียว นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเหนียวอันนี้ก็คือว่าถ้านักเรียนผสมแป้งค่ะผสมแป้งแข็งนะคะนักเรียนต้องผสมให้แป้งเนี่ยกลับมาเหลวกลับมาเหนียวแบบนี้นะคะแล้วก็โรยแป้งค่ะ นะคะแล้วเราก็จะโรยแป้ง ค่ะ โรยแป้งโรยแป้งเข้าไปนิดนึงค่ะโรยแป้งเข้าไปนิดนึง ค่ะพอละนะแค่นั้นค่ะ เอาละทีนี้เราก็ จะนำไปเก็บนะคะ ค่ะเราก็จะนำไปเก็บไว้เพื่อที่จะนำมาอัดพิมพ์ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะสอนให้อัดพิมพ์แล้วนะ ค่ะ เราก็จะนำแป้งนะคะสองสีที่เราเก็บไว้เนี่ยค่ะมาผสมเอาพิมพ์ใดพิมพ์หนึ่งพิมพ์นี้แล้วกันเนาะ ค่ะ ค่ะเอาแป้งใส่พิมพ์เลยค่ะนี่นะคะ ค่ะใส่ให้นักเรียนเห็นเลยค่ะเอาล่ะนี่นะคะนักเรียนคะเห็นไหมคะครัวแป้งใส่พิมพ์ เห็นไหมเห็นเลยเนาะ เห็นเลยนะคะเสร็จแล้วทำไมเคาะออกค่ะ เห็นไหมคะแป้งก็จะติดพิมพ์ในลักษณะนี้ นะคะ มีแป้งติดพิมพ์ในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะขออยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนจะได้มองเห็นแป้งมีสอง ก้อนค่ะคุณยาแบ่งแป้ง ค่ะแบ่งแป้งกดให้นักเรียนดูได้เลยค่ะ ค่ะ ครูยาจะเอาแป้งผสมกันสองสีเถิบขึ้นมาค่ะ ค่ะเถิบขึ้นมาอยู่บนพิมพ์ค่ะค่ะไม่ต้องปั่นกดลงไปเลยค่ะ ค่ะค่ะไม่ต้องปั่นนะคะเดี๋ยวจะแน่นกดได้เลยค่ะ ค่ะกดลงไปเลยนะคะค่ะ นักเรียนเห็นนะค่ะ กดลงไปเลยแล้วเลยก็ครูเขาก็จะเปิดด้านข้างออกมาเห็นไหมคะแป้งก็จะเผยอ นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเคาะค่ะเคาะที่มุมโต๊ะนะคะเคาะที่มุมโต๊ะค่ะ ค่ะครูยาก็จะไปเคาะที่มุมโต๊ะนะคะค่ะเวลาเคาะก็จะเคาะเทๆหน่อยนะคะค่ะแล้วแป้งก็จะออกมาเอาลายอีกอันนึงมากดให้เรียนดูตรงนี้ค่ะตรงนี้ ค่ะเอาลายไหนลายนี้นะคะ ลายนี้เอาแป้งใส่หน่อย ค่ะแล้วเทออกค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ค่ะไม่ต้องปั่นนะคะนักเรียนกดลงไปเฉยๆนะคะ ค่ะถ้าปั่นเดี๋ยวแป้งจะแน่นไปนะคะ อันนี้เราจะหลวมๆเพื่อให้ละลายในปากนะคะ ค่ะค่ะเห็นไหมคะ นะจากนั้นนะคะครูเขาก็จะไปเคาะตรงมุมโต๊ะมีผ้ารองค่ะ ค่ะเคาะเวลาเคาะก็ตะแคงตะแคงนะคะ ค่ะเสร็จแล้ววางเลยค่ะ วางค่ะนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะเถิบมานิดนึงจะได้เห็นโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเอาแป้งออกค่ะ เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วอบควันเทียนค่ะครูยา อบควันเทียนค่ะ นะคะ ลักษณะนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้มาแล้วนะคะครูยาขอปูกันหน่อยค่ะ ค่ะ ลักษณะนี้เมื่อนักเรียนได้มาแล้วนะคะแป้งของนักเรียนนะคะ นักเรียนเอาปูกันแตะแป้งโรยลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าความเงาของกะทิเห็นไหมคะเขามีความชื้นอยู่นะคะเราก็เอาแป้งโรยไปนิดนึงนะคะเพื่อให้แป้งแห้งเนี่ยไปช่วยดูดซับนะคะดูดซับกะทิ นะคะค่ะ อย่างนี้นะ ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วครูยาก็จะอบควันเทียน นะคะจะอบควันเทียน ฝาเทียนอยู่ตรงนู้น นะคะ เราก็จะจุดเทียนก่อนนะคะ จุดเทียนก่อน จุดเทียนขึ้นมาก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะดูเปลวไฟที่จุดมาเสร็จแล้วก็จะใช้ ค่ะใช้สเตนเลสนะคะปลายเขี่ยนะคะ ค่ะ ค่ะเขี่ยขึ้นมาให้เทียนเขาเปิดนะคะเพื่อที่เขาจะได้มาเผาไหม้ลำเทียนตรงนี้นะคะที่เขาใส่สมุนไพรไว้ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูยาก็ต้องดับเทียนก่อนนะคะดับเทียนเพื่อที่จะ ให้มีควันนะคะ เพราะเราจะอบควันเทียนกัน ค่ะครูยาก็กำลังทำ เทียนอยู่นะคะถ้านักเรียนชอบกลิ่นเทียนมากๆนะคะนักเรียนก็ อบไปประมาณ30นาทีนะคะ ค่ะแต่ถ้าชอบกลิ่นเทียนน้อยนะคะ 5-10 นาทีก็พอค่ะพอแล้วค่ะครูยา ค่ะแล้วก็อย่าลืมเอาตัวนั้นวางนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ครูยาก็อบ ค่ะ ครูปิดประตูก่อน เรียบร้อย ปิดแล้ว ค่ะนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าเทียนเขานะคะเขาก็จะอบลงไปในตัวขนมนะคะถ้าเราชอบกลิ่นควันเทียนมากๆนะคะเราก็อบมากแต่ครูคิดว่าอบสัก10 นาทีก็พอเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าเทียนอบของโครงการเนี่ยนะคะ เขาเป็นกลิ่นที่ประทับแป้งได้เร็วมากและอีกอย่างหนึ่งแป้งเราคั่วแห้งแล้วเนาะ แป้งเราคั่วแห้งแล้วการที่แป้งเราคั่วแห้งแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยดูดซับกลิ่น ได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยอ้าวพอแล้วค่ะ นะคะเรียบร้อยค่ะเอาละครูก็จะยกขึ้นมาให้นักเรียนดู เรียบร้อยค่ะนักเรียนค่ะ ค่ะ ครูได้สอนวิธีทำให้โดยละเอียดแล้วนะคะหวังว่าคงจะมีขนมสัมปันนีละลายให้ทุกท่าน นะคะได้ชิมได้ชมกันและก็ได้รับความอร่อยกันโดยทั่วถึงนะคะ ค่ะนักเรียนท่านใด นะคะต้องการที่จะได้แป้งหรือเทียนอบนะคะเป็นแป้งสำเร็จนะคะในการทำขนมสัมปันนีละลายนักเรียนก็สามารถนะคะ แอดไลน์ติดต่อครูได้นะคะ 0980142609 นะคะทั้งครูพึ่งและครูยารับสายค่ะ ยินดีนำเสนอขนมโบราณต่อไปขอให้นักเรียนมีความสุขและทำขนมให้ได้อร่อยนะคะ ตามรสชาติฝีมือสูตรของครูนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่บ๊ายบาย